สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายภูรินัทสบายยิ่ง
ผมนายสราวุธปานเพชร
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรี บริหารงานโดยผู้อำนวยการสุขวิทย์ผู้ทอง
โดยมีครูที่ปรึกษาคือ คุณครูสุกัญญาเมฆฉาย และคุณครูสุมษาชูเมฆ ในปัจจุบันนี้นะครับ เราได้ประสบปัญหา การมีนกมากินข้าวที่ชาวนาหว่านเอาไว้ เราจึงคิดค้นอุปกรณ์นี้ขึ้นมา โดยมีชื่อว่าหุ่นไล่กาสารพัดประโยชน์ ที่สามารถไล่นกได้
และหุ่นตัวนี้นะครับยังสามารถที่จะฉีดพ่นปุ๋ยชีวภาพ และสารกำจัดศัตรูพืชในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะครับ งั้นเรามาดูหุ่นไล่กาสารพัดประโยชน์ตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะดูดแสงอาทิตย์มาจากข้างบนนะครับ ดูดเข้ามา แล้วต่อไปที่แผง solar charger ตัวนี้นะครับ solar charger ตัวนี้อาจจะเป็นตัวกลางที่จะจ่ายไฟให้กับ วัสดุอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นปุ๋ย ชีวภาพปั๊มน้ำหรือเครื่องไล่นก แล้วพอได้ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะไปต่อที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อเป็นตัวเก็บไฟครับ แล้วจากตัวเก็บไฟตัวนี้นะครับพอเวลาจะใช้งานเปิดเครื่องพวกปั๊มน้ำหรือเครื่องไล่นกตัวนี้จะดูดไฟฟ้าขึ้นมานะครับขึ้นมาขึ้นมาแล้วไปจ่ายไฟให้กับตัวที่ต้องการใช้ครับ
ต่อไปนะครับก็คือเครื่องไล่นกนะครับ โดยเครื่องไล่นกจะต่อกับแผง solar charger นำไฟฟ้าจากเครื่อง solar charger มาที่เครื่องไล่นก และต่อกับลำโพงนะครับ เพื่อเพิ่มระยะทางของเครื่องไล่นก โดยเครื่องไล่นก สามารถใช้งานจากการตั้งเวลาได้ นะครับ ตามเวลาที่กำหนด
ครับต่อไปในเรื่องของปุ๋ยหมักชีวภาพหรือสารกำจัดศัตรูพืชนะครับจะเก็บไว้ในถังนี้เป็นถังแบบปิดย้ำนะครับ อของเหลวจากข้างในจะไม่สามารถออกมาได้นะครับและจะดูดตรงสายไฟขึ้นมานะครับ ไปที่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำที่ดูดพวกของเหลวจากถังสีดำตรงนี้นะครับ ดูดขึ้นมาที่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจูตัวของสปริงเกอร์ฝอยตัวนี้นะครับสปริงเกอร์ฝอยตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยแหล่ง น้ำที่ดูดจากถังนะครับ ออกมาด้านนอกนะครับจะเป็นแบบนี้ ต่อไปไอ้ตรงนี้นะครับทุกคนจะสงสัยว่ามันคืออะไรมันคือที่เก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆครับที่เราจะต้องการซ่อมแซมหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราอยากจะเก็บไว้ในเครื่องนี้มีความปลอดภัย อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากเราใช้ กุญแจตรงนี้